วันนี้ผมก็จะมาสอนลงสคริปต์ OVERHEAD GUI นะครับผม ขั้นแรกเราก็สร้าง World ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างทีมที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปคือที่สำคัญที่สุดคือต้องมีกลุ่ม เป็นของตัวเองเนาะ เป็นกลุ่มของ Roblox ของผมก็อันนี้เนาะนะครับผม จากนั้นพอเรามีกลุ่มแล้วมีทีมแล้ว ก็มาทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกให้ทุกท่านมาที่ Toolbox นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า OVERHEAD GUI นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กดไป แล้วก็เลื่อนหาสคริปต์อ่าอันนี้นะครับ Overhead Rank and Team จี ยู ไอ นะครับผม อันนี้นะทำการกดแล้วก็โอเค มันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้ทำการดับเบิลคลิกคำตรงคำว่า Rank Script เลยเลยนะ อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เนาะ สังเกตนะครับตรงช่องนี้ นี่ช่องนี้ มันให้เราใส่ ไอ ดี กรุ๊ปของเรานะครับ ที่เราสร้างและต้องเป็นเจ้าของนะครับกรุ๊ปคนอื่นไม่ได้เนาะอ่าอย่างของผมผมผมก็มีอยู่แล้วนะเปิดรอไปแล้ว นี่ผมก็อ่าให้ทำการก๊อปตรงนี้นะ นี่ดับเบิลคลิกตรงนี้มาคลิกขวาแล้วก็คัดลอกมาเลยนะครับ มาวางแทนที่ไอโค้ดตรงนี้สองอันนะ อันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับอพอเราใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดกด play ได้เลยเนาะสำหรับใครที่เพิ่งสร้างใหม่ๆ แล้วก็มาที่ตั้งค่าเนาะตรงนี้ปุ๊บถ้ากดตั้งค่ามันจะมีให้กดใส่ชื่อแมปแล้วก็กดเซฟไปเลยจากนั้นมาที่ Security นะครับ กดติ๊กตรงนี้นะ ตอนแรกมันจะปิดอยู่อย่างนี้ ให้ทำการคลิกเปิดนะ แล้วก็กดเซฟไปหนึ่งทีนะครับ หลังจากเซฟเสร็จแล้วก็ทำการกด play ได้เลยเนาะอ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะคือของผมอันนี้พันเอกพบพันในกลุ่มผมก็ตำแหน่งนี้เหมือนกันก็คือพันเอกพบพันก็คือตรงกันเนาะก็คือว่าติดแล้ว ส่วนตรงนี้ก็คือช่องทีม อย่างนี้ผมอยู่ในของรบพิเศษ มันก็จะเขียนว่าตรงนี้ว่ารบพิเศษนะอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดู ผมจะไปอยู่ในหน่วยทีมทหารราบนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ ก็ทำการกด รีเซ็ตตัวละคร จากนั้นมันก็จะขึ้น ทหารราบตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งนะครับผม วิธีลงง่ายๆก็ มีประมาณนี้เนาะสำหรับคนไหนที่สงสัย หรือว่าอยากจะให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปลงช้าไปหน่อยหนึ่งก็ขอโทษด้วยนะครับผม ช่วงนี้ผมก็มีเวลาว่างเยอะขึ้นแล้วก็จะทำคลิปอย่างต่อเนื่องเนาะ อยากได้สอนอะไรอยากได้อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ